คลายร้อนดับใส่น้ำแข็ง สวัสดีครับอยู่กับผม Boonsong Channel นะครับวันนี้ จะมาทำ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เอาไว้ดื่มนะครับก็ ส่วนผสมที่ที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับ วันนี้เก็บมาเยอะนะครับประมาณสองกิโลนะครับแล้วก็มี ใบเตย น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับก็ประมาณช้อนหนึ่ง ครับแล้วก็น้ำเปล่า นะครับ น้ำเปล่าก็ ใส่หม้อแล้วก็ใส่ให้ท่วม นะครับให้ท่วมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำให้ท่วมเลยนะครับ ใส่ท่วมแล้วเราก็ ต้มให้เดือด ใส่เกลือ นะครับ ใช้เวลาต้ม จนกว่า นะครับเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยจะเป็นสีใส นะครับแล้วเรากลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราต้มไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ฟองออกนะครับ สีของเขาเริ่มแดงแล้วนะครับ เริ่มแดงแล้ว ประมาณยี่สิบนาที ยังไม่ยังไม่ใส่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เราก็ใช้ นะครับ ที่ตักอาหารเนาะ ก็มันจะเป็นซี่ๆอย่างนี้นะครับเราก็ ตัก เข้ามาบี้ บี้ให้เนื้อมันแตก มันจะได้ เนื้อมันจะได้ ผสมไปกับน้ำได้เร็วขึ้น บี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 ให้มันเละ บีให้เละให้หมดนะครับเดี๋ยว หลังจากที่เราบี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวต่ออีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ เราเคี่ยวต่อได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยปิดไฟแล้วก็พักให้เย็นนะครับเพื่อกรอง เนื้อ ของเขาออกนะครับโดยเอาแค่น้ำอย่างเดียวนะครับโดยใช้ผ้าขาวบางนะครับแล้ว ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ เขาเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับเราก็ใช้ผ้าขาวบางนะครับ แล้วก็ เทใส่นะครับเพื่อจะคั้นเอาแต่น้ำ ครับหลังจากที่เราคั้นน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะเอามาต้มต่ออีกรอบหนึ่งนะครับโดยใส่ใบเตย ใบเตย แล้วก็ต้มต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็รอให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ให้เดือดสักพักหนึ่งเรามาดูใหม่ ครับตอนนี้ก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลนะครับ ก็เพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับถ้า ชอบหวานน้อยหวานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ แค่ถ้วยประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งถ้วย คือไม่ต้องการรสหวานมากนะครับเอาหวานพอดีพอดีนะ เปรี้ยวนำแล้วก็หวานตาม ก็สำหรับ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ต่อไป นะครับก็ รอให้เย็นแล้วก็เอาไปใส่ขวดนะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะครับดื่ม นะครับ คลายร้อนดับกระหายได้ดี ครับโอเคครับวันนี้ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆจะเอาไปใส่น้ำแข็ง ดื่มนะครับ คลายร้อนดับกระหายนะ หรือจะใส่ขวดนะครับแช่ตู้เย็นนะครับ เอามาดื่มก็ได้นะครับ วันนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ